What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ณัฐมีรถเข้าใหม่นะครับ2คันนะครับวันนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะนาย วันนี้24หรือเปล่านะครับ24ตุลาคมนะครับ2564นะครับมีรถเข้าใหม่2คันนะครับเป็นยันม่า31แรงนะครับยันม่า EF 312 TEX นะครับตัวนี้เป็นตัว TEX นะครับแล้วก็จะเป็นคูโบต้า L4018 นะครับรถปี62นะครับคันนี้เป็นรถไล่นะครับลูกค้านะครับรถไล่นะครับ รถจากลานประมูลด้วยนะครับนี่จะได้ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผาน3นะครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ4018นะครับ 395,000 บาทนะครับรถใช้งาน 1,200 ชั่วโมงนะครับ 1,200 ชั่วโมงนะครับสีสันสวยนะครับเดิมๆสวยนะครับกระทะล้อยางก็ประมาณ 80% นะครับยางก็ยังสวยอยู่นะครับสีเครื่องนะครับ สีเดิมเลยนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ2คันนี้เข้าใหม่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับร้านเก่าร้านเดิมนะครับอยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับยันม่า31แรงตัวนี้ก็ทำงานดีนะครับคล่องตัวนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ3สูบนะครับเหมาะสำหรับคนงบน้อยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทนะครับยันม่า31แรงอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะ ได้ด้านหน้ากับผานพวนนะครับถ้าทำสีปรับสภาพก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับโทรมาคุยกันได้นะครับสนใจยังไงติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับวันนี้รถเข้าใหม่2คัน2รายการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับกำลังลงรถนะครับ4018นะครับรถปี62นะครับเดือนธันวานะครับ 395,000 บาทนะครับสภาพนี้นะครับสวยๆเลยนะครับลงมาเลย เสียงเครื่องนิ่มมากๆนะครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน ลง สนใจติดต่อมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับสภาพสวยๆนะครับรถแห้งมากนะครับนี่ดูพื้นนะครับไม่มีน้ำมันหยดนะครับเลยนะครับที่พื้น เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานนะครับกี่ชั่วโมง1,546 ชั่วโมงนะครับ1,546 ชั่วโมง ฮะ ใส่ได้ก็ได้ ใส่ผานเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผาน3ไปก้อหางเลยครับ ครับสวยๆนะครับตัวนี้4018ใครสนใจเป็นเจ้าของนะครับจับจองได้เลยนะครับตัวนี้ ยันมา31แรงนะครับ ตัวนี้กำลังลงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ เก็บสีปรับสภาพอยู่ 180,000นะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ Direct Injection ครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ตัวนี้การันตีเลยครับ ยางสวยทั้ง4เส้นด้วยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ที่ข้างพวงมาลัยนะครับ ตัวเท่าๆกันครับกับ35แรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นTEX ด้วยนะครับเป็นตัวยางขอบ16ด้วยนะครับ ลงไร่ไถนาลุยสวนนะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับเก็บพื้นเรียบร้อย นะครับ ขอบคุณครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ